ถ้าเกิดเรามองมาด้านนี้นะครับ ก็จะไม่เห็นแผ่นเมทัลชีทเลยเห็นไหมฮะไซต์งานนี้นะครับคุณลูกค้าต้องการไม่ให้มีเสากลางนะครับ อันนี้เราตัดเสากลางออกนะครับ เราทำการ วิ่งอาเสยาวไปหากันนู่นเลยนะครับเมทัลชีทฉนวน PU นะครับมีความหนาอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ พบกับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านมันธนาราชพฤกษ์นครอินทร์นะครับ ซึ่งไซต์งานนี้นะครับเราได้รับการว่าจ้างให้มาติดตั้งต่อเติมในส่วนของห้องนอนห้องพระแล้วก็ห้องครัวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งต่อเติมเนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามาชมในส่วนต่อเติมของเรานะครับ ว่ามีความเรียบหรูสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ มีความใกล้เคียงกับแบบที่เราได้ดีไซน์ไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้ามาดูเลยครับ ตามมาครับ ตามมาเลยครับ มาด้านนี้เลยฮะ ครับตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาสู่ในตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โรงจอดรถนะครับ ในส่วนนี้นะครับในตอนที่เราทำการก่อสร้างเนี่ยเราก็ทำการโปรเทคหน้างานนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นำวัสดุพวกปูนหินทรายนะครับ แล้วก็เหล็กรูปพรรณต่างๆนะครับ มาวางในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าอาศัย terrace ตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับ ในการปกคลุมฝนฟ้าอากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนต่อเติมนะครับ ตามผมมาครับ ครับในส่วนของโครงหลังคานะครับ ต้องบอกว่าเราตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ สไตล์โมเดิร์นก็คือการซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำนะครับไซต์งานนี้นะครับวัสดุของโครงหลังคาเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทฉนวน PU นะครับซึ่งฉนวน PU ไซต์งานนี้นะครับมีความหนาถึง 2 นิ้วเลย ในส่วนของการซ่อนแผ่นนะครับก็คือถ้าเกิดเรามองมาด้านนี้นะครับก็จะไม่เห็นแผ่นเมทัลชีทเลยเห็นไหมฮะก็จะเห็นกรอบของโครงหลังคาแทนจะดูเหมือนสไตล์โมเดิร์นนะครับแล้วก็รางน้ำนะครับ ซึ่งรางน้ำเราเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับ รางน้ำเราจะอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งด้านนี้เนี่ยก็จะไม่เห็นเลย ซึ่งเราปิดซ่อนด้วยฝ้านะครับ เป็นฝ้าภายนอกนะครับ เราก็ปิดซ่อนไปนะครับ ก็จะไม่เห็นตัวรางน้ำเลยนะในส่วนนี้ โอเค ในส่วนของหลังคานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราได้ทำการ ตีกรอบรอบนะครับ ด้วยเหล็กนะครับ มีขนาดอยู่ที่6x2 นะครับ เทิร์นด้วย4x2 ด้านบนนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านในนะครับ ด้านนี้นะครับก็เป็นส่วนต่อเติมของห้องนอนเรานะครับซึ่งเราได้ทำการติดตั้งตัวประตูเนี่ยทั้ง2บานเลยนะครับซึ่งด้านนี้เป็นห้องพระนะครับเราได้ติดตั้งตัวบานประตูเป็นบานกระจกนะครับมีความกว้างอยู่ที่90เซนนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของห้องพระก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับห้องพระเราได้ทำการติดตั้งอะไรบ้างนะครับตามมาครับ ด้านนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับในส่วนของห้องพระนะครับก็คือ มีความกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับแล้วก็ความยาวก็คือด้านนี้อยู่ที่2เมตร50นะครับซึ่ง เป็นพื้นที่ที่เหมาะนะครับสำหรับการที่เป็นห้องพระนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตัว บานหน้าต่างกระจกให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่1เมตรนะครับความยาวอยู่ที่1เมตรนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็เป็นบานเก่าที่คุณลูกค้าทำการรื้อในส่วนของตัวบ้านเดิมนะครับนำมาใช้ต่อได้นะครับอันนี้เราก็ทำการรื้อแล้วก็ติดตั้งให้นะครับในส่วนนี้นะมาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นแผงควบคุมไฟนะครับอันนี้เราก็ทำการติดตั้งให้นะครับในส่วนของงานต่อเติมเนี่ยถ้าคุณลูกค้า request ต้องการที่จะมีแผงควบคุมไฟนะครับก็คือด้านนี้เลยนะครับเราก็ทำการติดตั้งให้จะเห็นว่ามีลูก circuit นะครับประมาณ4ลูกนะครับแล้วก็ main หลัก1ลูกนะครับประมาณนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของปลั๊กไฟสวิตช์ไฟแล้วก็แอร์2ตัวนะครับ ด้านนี้เลยโอเคแล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟนะครับตำแหน่งของปลั๊กไฟนะครับก็จะมีห้องละ2จุดนะครับก็คือตามนี้เลยจะเห็นว่ามีปลั๊กไฟนะครับทั้งหมด2จุดนะครับ ด้านนี้เลยนะครับแล้วก็มีไฟดาวไลท์ทั้งหมด4ดวงนะครับที่ติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็ หลังจากเราติดตั้ง ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เรามาดูด้านนี้ครับ ในส่วนของกระเบื้องนะครับที่คุณลูกค้า ให้เราทำการปูนะครับในส่วนนี้เราก็ทำการติดตั้งให้นะครับในส่วนของกระเบื้องเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่40 x 40 เซนนะครับในส่วนของกระเบื้องห้องนะครับก็จะเห็นว่าลวดลายก็เรียบหรูดูดีนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องพระเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะครับว่ามีความเรียบหรูสวยงามขนาดไหนนะครับและนี่เลยนะครับก็เป็นส่วนของห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับว่าเราติดตั้งแล้วก็ความสวยงามขนาดไหนนะครับครับนี่ก็เป็นห้องนอนนะครับที่เราได้ทำการต่อเติมไปนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่3เมตรนะครับความยาวอยู่ที่3เมตรนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้นะครับจะเห็นว่าเราติดตั้งตัวปลั๊กไฟให้กับคุณลูกค้านะครับจำนวน2จุดเลยนะครับ2จุดนะฮะแล้วก็ติดตั้งไฟดาวไลท์โคมไฟดาวไลท์เนี่ยทั้งหมด4ดวง นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเห็นว่าเราติดตั้งตัวสายแอร์ไว้ให้นะครับทั้ง2ห้องเลยนะครับคุณลูกค้าต้องการติดตั้งแอร์นะครับแต่ว่าปล่อยให้เราปล่อยสายทิ้งไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของกระเบื้องเนี่ยทั้ง2ห้องเนี่ยก็จะมีความเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นกระเบื้องขนาด40 x 40 นะครับ นะฮะก็จะมีความสวยงามเรียบหรูประมาณนี้นะครับในส่วนของกระเบื้องเนี่ยคุณลูกค้าซื้อมานะครับเราก็ทำการติดตั้งให้นะครับในส่วนของกระเบื้องก็คุณลูกค้าเลือกลายเองนะครับในส่วนนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของบานประตูของห้องนอนนะครับจะเห็นว่าห้องนอนเนี่ยเราติดตั้งบานประตูเป็น UPVC นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะนิยมติดตั้งบานประตูที่เป็น UPVC ซึ่ง UPVC เนี่ยต้องบอกว่าเขาให้ลวดลายนะครับมากมายหลายรูปแบบนะครับในส่วนของบานประตูเดี๋ยวนี้นะฮะราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ครับและนี่เลยนะครับก็เป็นส่วนต่อเติมห้องครัวของคุณลูกค้านะครับไซต์งานนี้นะฮะห้องครัวของคุณลูกค้าเนี่ยต้องการโปร่งๆแบบนี้นะครับซึ่งไม่มีผนังเลยนะครับจะเห็นว่าโปร่งโล่งเลยนะครับไซต์งานนี้นะครับในส่วนของเสาเข็มนะครับเราได้ทำการลงเสาเข็มไมโครไพล์จำนวน6ต้นนะครับซึ่งลงเป็นคู่แบบนี้นะครับเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับจำนวน6ต้นนะครับเราได้ทำการเท footing เทคานแล้วก็เทพื้นนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องครับในส่วนของโครงหลังคานะครับเราได้ทำการติดตั้งเสานะครับมีขนาด4นิ้วคูณ4นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ อาเสนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่4คูณ2นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับไซต์งานนี้นะครับคุณลูกค้าต้องการไม่ให้มีเสากลางนะครับอันนี้เราตัดเสากลางออกนะครับเราทำการ วิ่งอาเสยาวไปหากันนู่นเลยนะครับอันนี้เราก็ทำการออกแบบในส่วนของตัว เหล็กที่รับโครงหลังคานะครับว่า สแปนประมาณนี้นะครับเราก็ทำการออกแบบว่าใช้เหล็กมีความหนาขนาดเท่าไหร่นะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับจะเห็นว่าในส่วนของวัสดุนะครับจะเห็นว่ามีทั้ง2โซนนะครับก็คือโซนนี้จะเป็นเมทัลชีทฉนวน PU นะครับมีความหนาอยู่ที่1นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนนู้นนะครับก็เป็นไฟเบอร์กลาสแผ่นใสนะครับจะมีโซนทึบแล้วก็โซนโปร่งแสงนะครับก็คือด้านนู้นเลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นรางน้ำนะครับเป็นท่อ PVC นะครับที่เราทำการติดตั้งให้คุณลูกค้าเนี่ยมีขนาด2นิ้วครึ่งนะครับก็คือด้านนี้เลยครับก็ น้ำก็จะไหลมาด้านนู้นนะครับแล้วก็ลงมาด้านนี้นะฮะแล้วก็เราทำการต่อท่อลงไปด้านล่างเลยนะครับโอเคในส่วนของ เคาน์เตอร์ด้านหลังนะครับคุณลูกค้าต้องการเป็นเคาน์เตอร์มีความยาวอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับก็คือเคาน์เตอร์ตัวนี้เลยแล้วก็แต่งเป็นปูนเปลือยๆนะครับก็แต่งเป็นสไตล์ loft แบบนี้นะครับเป็นปูนเปลือยนะครับแล้วก็ขัดมันนะครับเคาน์เตอร์เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ60เซนความสูงอยู่ที่90เซนนะครับแล้วก็เราติดตั้งบานคู่ให้คุณลูกค้านะครับตามแบบที่คุณลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็บานเดี่ยว1บานนะครับส่วนบานคู่นะครับก็เปิดลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีชั้นด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชั้นด้านในนะครับในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับส่วนบานเดี่ยวนะครับ อันนี้ก็มีชั้นด้านในเช่นกันนะครับ เคาน์เตอร์นะครับวัตถุประสงค์คุณลูกค้าเนี่ยต้องการวางอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับเล็กน้อยนะครับไม่เยอะมากแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะไว้สำหรับคว่ำพวกอุปกรณ์ล้างจานนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าต้องการทำครัวด้านในนะครับในส่วนนี้ก็จะไว้เก็บพวกหม้อพวกจานพวกอะไรพวกนี้นะครับก็มาวางส่วนนี้ได้นะครับโอเคในพื้นที่ส่วนต่อเติมของห้องครัวนะครับในส่วนนี้เราก็ทำการต่อเติมโดยที่หลังจากเทพื้นเราก็ปูกระเบื้องให้คุณลูกค้านะครับในส่วนต่อเติมนี้นะครับกระเบื้องเราใช้ขนาดอยู่ที่30x 30นะครับในส่วนกระเบื้องเนี่ยคุณลูกค้าก็ไปซื้อมานะครับให้เราติดตั้งให้นะครับครับผมก็ขอสรุปรีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับก็มีงานต่อเติมด้านข้างบ้านซึ่งเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องพระนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็เป็นการต่อเติม ห้องครัวนะครับซึ่งเป็นห้องครัวโปร่งประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจให้ NEO PRO BUILD ไปติดตั้งต่อเติมของคุณลูกค้านะครับก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับหรือว่าติดต่อได้ที่เพจ Facebook YouTube แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมจะไปที่ไหนนั้นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ